สวัสดีครับ เอ่อ มื้อนี้ผม มาซื้อไอ้หนูคืนจาก จากสาขาครับ พอดีอ้ายเพิ่นซื้อนำผมไปแต่โดนพู้นล่ะครับ ตอนนี้เราก็ เราซื้อหนูคืนเนาะครับเนาะ เรารับประกันให้เพิ่นว่าเราสิซื้อหนูคืนให้เพิ่นเนาะครับ มาเบิ่งวิธีเลี้ยงของเพิ่นครับ ว่าเพิ่นเลี้ยงจั่งใด เดี๋ยวผมจะคุยกับเพิ่น อันนี้ อันนี้อ้ายเฮ็ดสามเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
สาม สามทอ
สามบ่อทะลุหากัน
สามบ่อทะลุหากัน โอ้ หนูเรางามคักขนาดครับนี่ หนูงามแรง
เพราะว่าบ่ออยู่ของมันมันจะมีสองบ่อแล้วก็บ่อกินอีกบ่อหนึ่ง
อืม อืม
มันจะเป็นบ่อสะอาด
ตัวนี้คลอดอยู่นี่เด้ออ้ายเนาะ
แม่นครับ
อืม ควายนี่ นี่สายพันธุ์ของผมนะครับนี่ อู้ ใหญ่แรง ขนาดอยู่ฟาร์มผมยังบ่ใหญ่ปานนี้ <laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ นี่นะครับไอ้ผสมแบบผสมบ่แยกคลอด แต่ว่าอ้ายเลาอั่นเฮ็ดบ่อ บ่อสามเนาะครับเนาะ
แม่นครับอีกอีกตัวหนึ่งบ่อสี่ทะลุหากันปั๊บ
บ่อสามต่อทะลุหากัน อืม ต่อทะลุหากัน
นี่ครับนี่ครับ
อืม
แต่ว่าตัวนี้จะสะอาดแห้งเพราะว่ากินจะบ่สุน
อืม มัน มัน มันมีพื้นที่หลายเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าบ่อกินมันจะอยู่อีกต่างหาก
อืม
แล้วก็บ่อนอนของมันมันจะสะอาดดีกว่ากัน
อืม ตัวตัวตัว
นี่ครับ
ตัวนี้ก็สามกันบ่
สี่ครับตัวนี้
โอ้ ตัวนี้สี่ป๊าด
บ่อทะลุหากันแต่ว่าตัวนี้มันมันลอยออกลูก มันนี่ครับลูกมัน
ป๊าด กองอาญะอยู่ อันนี้สี่เนาะครับเนาะ
แม่ครับพอตัวนี้ว่าจะเฮ็ดเป็นบ่อขุน
สี่นะครับตัวนี้พอ
เฮ็ดเฮ็ดเป็นบ่อแบบว่าบ่อขยาย
อืม ต่อทอสี่บ่อครับ สี่บ่อ ใส่ ใส่แม่พันธุ์จักตัวครับอ้ายนี่
ไอ้แม่พันธุ์ทั้งเบิดนั่นหกตัว
ป๊าด ตัวผู้จักตัวบัดนี้
ตัวผู้มีสองตัว
อืม ตัวผู้สองตัว
มันมันหันมีแต่บ่ออันพ่อใหม่แม่ใหม่เบิด
อืม เบิ่งนี่ครับ เป็นสายพันธุ์ของผมเลยครับนี่ อ้ายเพิ่นเอามาจากฟาร์มผมนี่ ใหญ่กว่าอยู่ฟาร์มผมอีก <laughs> โอ้ แน่นอน แน่นอน นี่นะครับ มัน มันมี มีลูกค้าที่เพิ่น มีลูกค้าที่เพิ่นถามผมว่า เพิ่นสิเจาะสองบ่อว่าซั่น แต่ว่าผมบ่แนะนำ แต่ว่าผมเห็นอ้ายเลาเฮ็ดแล้ว เอาใส่แบบเลาดีกว่าครับนี่ สี่ครับ ต่อสี่บ่อ ผสมยาว ผสมยาวแล้วอ้ายเนาะ
แม่นครับบัดนี้ถ้าได้ลูกแล้วเราต้องค่อยจับออก
อืม ถ้าเราเห็นลูกมันใหญ่แล้วจั่งจับออกเนาะ
จับ แม่นจับออกก็ง่าย
ปาดโธ่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดขอขอเบิ่งตัวนี้นะครับอ้าย
แต่ว่าตัวนี้คือบ่อเดียวนะครับ
บ่เดียวนะ
ตัวนี้บ่อเดียวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแต่เริ่มแรก
อืมพอพันแม่พัน
แรกๆเลย
โอ้ อืมตายอันนี้บ่มันสองโลพุ่นบ่ครับนี่
อันตัวนี้ครับ พ่อพันธุ์เริ่มแรกเลยเอามาแต่น้ำเพื่อนเลย
อืม เกือบสองโลแล้วอ้ายเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าถึงว่ามันก็สมสมมาได้โอ้ย โดนแห้งแล้วเนาะ
โดนแล้ว
ผสมโดนแห้ง
ได้ เนี่ยลูกๆเพิ่นทั้งเบิดแหละ
อ่าทางว่ามันเงาตาล <laughs> โอ้ ขุ่นวะนี่ อ่าโถ่ เบิ่งครับพี่น้อง พูดนะ อ่าขนาดอยู่ฟาร์มผมยังบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ จักคนเลี้ยงแนวใดจังวะ คักขนาด โอ้สุดยอดสุดยอด
แต่ว่าบ่อมันหันบ่ทันได้เตรียมคักปานใด
บ่เป็นหยังเฮาค่อยขยับขยายไปเนาะอ้ายเนาะ
แต่ว่าตัวนี้คือ ผลสำเร็จเนี่ยตัวนี้มีสามแม่
อ่า สามแม่พ่อเดียวบ่ครับ
พ่อเดียวพ่อโตหันนี่ละ
บ่บ่เดียวบ่
บ่อเดียว
แต่ก็อยู่ได้เฉย
แม่นครับ
ว้าโถ่
แต่ว่าการทำความสะอาดมันต้องแบบว่าดูแลแน่หน่อยนึง
การทำความสะอาดยากแหน่จักหน่อยเนาะเพราะเพราะว่ามันเป็นบ่อเดียวแม่นบ่
แม่น เพราะว่าบ่อเดียวคันคันสามบ่อจังซี่มันจะ
อืม คันคันซุมนี้ก็ง่ายเนาะ
เดือนละเทื่อ
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันจะเดือนละสองเทื่อ
แต่บัดนี้เราทำความสะอาดเราก็ไล่มันหนีแม่นบ่
แม่นตอนออกแต่ว่าตัวนี้มันจะตอนยาก
เราก็ไล่มันหนีเราก็ อืม โอเคโอเค
บาดนี้ตัวนี้คือถ้าตอนออกทีเดียวคือ
อืม
ทำความสะอาดได้สำบาย
อืม
บาดนี้ม้วนกี่ม้วนหยังเฮาก็ เอาไปใส่ปุ๋ยใส่หยังได้เลยสำบาย
อืมอืม อืม โอ้คักคักคัก สุดยอดนี่แหละครับผมมักแค่นี้ พ่อพันธุ์ใหญ่ตัวนี้ อ่า สูสีสองโลแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นสองโลกว่า
สูสี แต่ว่าเรื่องว่ามันสมก็สิจ่อยลงแล้วเนาะ
แต่ว่า บ่เด้ บ่จ่อย
แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้บ่จ่อยเนาะ
บ่จ่อย
อ้าวผมก็งึดคือกันนะว่าโอ้ผมเห็นพ่อพันธุ์ตัวนี้นะคือ
แล้วก็บ่ดื้อพร้อม
บ่ยอมจ่อยเนาะ
แต่ว่าคันอยู่ตัวเดียวโดดๆเนี่ยดื้อ
แม่นบ่
คันได้อยู่กับผู้สาวกับเมียเนี่ยโอ้ยเงียบกิ๊บ
ใช่
แต่ว่าคันอยู่แต่เพิ่นเนี่ยโอ้ยดื้อคัก
สี่ สี่ต่อหนึ่งนะครับสูตรนี่ผมผมย้ำเลยสี่ต่อหนึ่ง พ่อพันธุ์บ่จ่อยเสยเอา ว้าโธ่ เดี๋ยวผมสิได้ลองเฮ็ดคือเราเบิ่งล่ะนี่ <laughs> อ่าโอเคครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ให้เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจับหนูก่อนนะครับเนาะ
เนี่ยแล้วแต่ม่วนพอพันธุ์แม่พันธุ์มันคือ
จังจะค่อยขยายไปเนาะ
แม่น เพราะว่ามันสิย้ายไปพุ่นละ บักเทื่อไหนจังได๋ก็ไปพุ่นได้นะครับ <laughs> ผู้ใหญ่
โอ้งาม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 
มันทำบ่ดื้อนะเนี่ยครับอีกตัวหนึงเนี่ยได้ใจแหมบ่ดื้อ
งามงามครับพี่น้องหนูอ้ายชายเพิ่น โอ้เลี้ยงได้งามแฮงนี่นี่เป็นสายพันธุ์ของผมเลยครับนี่ เป็นสายพันธุ์ของ บี พี ครับ ให้แบ่งอ้ายชายเพิ่นมาเลี้ยงแต่หลายเดือนที่แล้ว แต่ว่ามื้อนี้ผมมาซื้อหนูเนื้อคืนจากเพิ่นนะครับเนาะ ผมรับประกันได้เลยครับว่า ถ้าผู้ใดเป็นเป็นสาขาของผมหรือว่าบ่เป็นสาขาก็ก็ลองโทรมาสอบถาม ถ้าผมไปราคาที่ผมสามารถซื้อได้ผมไปซื้อให้ครับ ผมแล่นรถไปเอาเองบ่ยาก แค่แค่โทรมา แค่โทรมาถามมาสอบถาม ถ้าราคาผมสามารถซื้อได้ผมผมไปต่อให้ได้ก็คือ เดี๋ยวผมไปซื้อเลยครับ ตัวนี้เป็นเป็นเป็นอ่าฟาร์มของของอ้ายชายอยู่ในบ้านนี่แหละครับ
ไอ้ลูกทีมเพื่อนแหละครับ
เป็นเป็นสายพันธุ์แม่นครับเป็นเป็นลูกทีม เป็นลูกทีมผมก็มาหลายเดือนแล้วครับ แต่ว่าปัญหาคือคอกหน่อยๆฟาร์มหน่อยๆนี่นี่โอ้หนูหนูเต็มครับแน่นอาญาต <laughs> เลี้ยงได้ดีแฮงเอาโอเคครับอ้าย
ครับ
ครับรับทราบครับโอเคโอเคครับ อ่าบัวงามหนูนาฟาร์มมีที่ถ้าผู้ใดสนใจก็อ่าคอยคอยโทรสอบถามมานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ